วันนี้พามาดูเจ้าตัว Leaf คันนี้ค่ะ เป็นรถปีผลิต สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กับเลขไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจคันนี้บอดี้รอบคันมาแบบเดิมๆเลยนะคะ เป็นสีขาวตัดกับสีดำ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอย เป็นสไตล์แฮชแบ็กหรือว่า ห้า ประตูนั่นเองค่ะสำหรับด้านในนะคะ ก็มาพร้อมกับความใหม่แล้วก็ความกริบมากๆเลย เพราะคันนี้เลขไมล์หมื่นกว่าโลเท่านั้นค่ะ ภาษีต่อแล้วนะคะ กล้อง สามร้อยหกสิบ มีให้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเจ้าคันนี้ เรามีตัวสายแปลงหัวชาร์จให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ พร้อมกับสายชาร์จฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นใครที่ได้รับไปเนี่ยก็สามารถชาร์จคู่กับไฟบ้านได้ปกติเลย คันนี้หน้าป้ายขายอยู่ที่ หกแสนเจ็ดพัน สำหรับลูกค้าที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นเอาไปเลยโปรโมชั่น ห้าแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยตอนนี้นะคะพิเศษมากๆเลยกับ หก ปี สามจุดเก้าเก้า หรือว่าใครจะรับดอกเบี้ยพิเศษ สี่ ปี สองจุดเจ็ดเก้า ก็ได้ ออกรถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะผ่อนเริ่มต้น เก้าพัน ตลอดสัญญา เพราะฉะนั้นใครอยากได้น้อง Leaf คันนี้นะคะไปอยู่ดูแลเป็นอ้อมอกอ้อมใจ เป็นรถไฟฟ้าแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะทุกคนค่ะนำเข้ามาจากญี่ปุ่นไม่ใช่รถไฟฟ้าจีนช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่าใครที่เคยใช้นิสสันอยู่จะรู้เลยว่าช่วงล่างเขาถูกเซ็ตมาดีมากในทุกๆรุ่นนะคะ มองข้ามแบรนด์ไป จะบอกว่าคันนี้ออกป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาท วันนี้มามือสองหรือห้าแสนต้นๆเท่านั้นกับเลขไมล์หมื่นต้นๆค่ะ กับรถเดิมรับประกันทุกคันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรับประกันเลขไมล์แท้ท้าให้เอาช่างมาตรวจได้เลย ใครสนใจคันนี้นะคะทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ